ชุบเพื่อนได้น้อง WiSDOM
ไปหน่อย
ตายหนึ่ง
ตาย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 อีกตายอีก
ตายห้อง
ตายตายอีกตายอีก
ใครเกิด WiSDOM ใครเกิดไปเล่นไฮดรอป WiSDOM ใครเกิดแทนขึ้นไปเล่นไฮดรอป
ไวไว
WiSDOM ใครเกิดแทนไปเล่นไฮดรอป
ตายอีกไม่ตายโทษที
ช่วยดึงศพเพื่อนที่ล้มแล้วก็มาชุบดีกว่าหลังบ้านเปลี่ยนเป็นอันนี้
เดี๋ยววนขวานะพี่ฟ้า
ก็ตามเหมือนเดิม
อยากชนลิเบอร์ตี้ก่อน
ถ้าจะวนขวาก็เดินเลยเดินมาเลย
ไป
เดินเรื่อยๆเลย
15 วิ15 วิ
เขารู้ไปเลยว่ายังไงเขาก็โดน
เฮ้ยกูเป็นซับ
ไม่ต้องดันไปถึงโซน
ใครไม่ใช่กลางไฟอยู่หลังๆไว้นะ มีดรอเล่นตัวชุบอย่างเดียวเลย
2 วิ
หยิบอาวุธตามที่เซ็ตนะ
ใส่
แล้วก็ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามไม่ทันตามเพื่อนทันตามเพื่อนไป
เพื่อนตายนะเพื่อนตายนะเพื่อนตายคนนึง
หยิบเพื่อนเร็วหยิบเพื่อนเร็วหยิบเพื่อนเร็ว WiSDOM หยิบเพื่อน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 ค่อยๆเล่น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 มาเอาไปกลางมาเอาไปกลางมาเอาไปกลาง
จับไม้ให้
WiSDOM มาเอาไปกลางจับให้จับให้จับให้
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะมากตายเยอะมาก
จับให้จับให้
ปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อย
มีดเปลี่ยนมีดใครมีมีดเปลี่ยนมีดใครมีมีดเปลี่ยนมีด WiSDOM ใครมีมีดเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบ
เอาสนับดิเอาสนับดิ
WiSDOM ไม่เอามาได้ยินเสียงไหม
มีดปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อยคุยกันคุยกัน
WiSDOM เอาเสียงสวย WiSDOM มาเล่นตรงเสียง WiSDOM มาเล่นตรงเสียง
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบหน่อยเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบหน่อย WiSDOM
เสียงเล่นเสียงเล่นเสียง
เปลี่ยนมีดปิดตัวชุบหน่อยสวยพี่ดันไปดันไปดันไปปิดตัวชุบหน่อย
ไปเล่นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเขาชุบกันอย่าให้มันชุบกัน
เอ้ยปิดตัวชุบดีๆนะค่อยๆคุยกันเพื่อนตายเห็นเปล่าที่พื้นอะเฮ้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะมึงหาเพื่อนชุบเพื่อนก่อนพิกกี้ตายสวย มีดเล่นตัวชุบอย่างเดียวเลยไม่ต้องเล่นกลางไฟเลยปล่อยไม้เล่นกลางไฟมีดปิดตัวชุบอย่างเดียวมีดปิดตัวชุบอย่างเดียว
มารวมกันรวมกันเล่นกูกันเอ้ยมันจะมาชุบตรงนี้มันเล่นโซนนี้มันเล่นโซนนี้มันจะชุบกันเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดดิเบิร์ดดิไม้อย่าแทรกไม้อย่าแทรกมั่ว
อุ้ยผมตาย
เฮ้ยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาโซนนี้หน่อยฮัลโหล WiSDOM กลับมาโซนนี้หน่อย WiSDOM กลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาในโดมหน่อยเร็วมาชุบกันเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเห็นเปล่าอย่าเล่นตัวเดียวมีซ้ายด้วย
ปิดดีๆพี่ปิดดีๆปิดกันดีๆหน่อยคุยกันอะ
ชุบหน่อยพี่ชุบเลยชุบเพื่อนหน่อย
ยัด
คุยกันดีๆคนปิดตัวชุบอะ
มาถีบไม่หน่อยมา
เหลือนิดเดียวแล้วมา
เอ้ยมีสติหน่อยเขาเหลือน้อยแล้ว
ขอทีมหน่อยขอทีมคนนึง
ทีเวลาน้องชายพี่ทีไม่อยู่
พี่
เอ้ยมาข้างบนหน่อยข้างบนมีคนชุบอยู่นะกูไต่อะไอ้เฮ้ย
โทษครับ
ใครโทษวะใครโทษอะไรวะ
ตาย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 
เอ้ยผมตายนะไม่ชุบเพื่อนนะ
ชุบเพื่อนด้วยอย่าลืมชุบ
ชุบเพื่อนพี่ดำชุบเพื่อน
เฮ้ยเขาไม่ชุบเพื่อนนะกูตายอยู่เนี่ย
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ชุบหน่อยชุบเพื่อน
โหเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยกูตายอยู่เนี่ยไม่มีใครชุบเลย
อุ้มศพผิด
ฮัลโหล
เหลือคนเดียวเหลือใจเย็น
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมา
ฮัลโหล
นี่ตัวนี้ชุบกันมาค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิดเอาทีละตัวมานี้ด้วยดันมานี้ด้วยดันมานี้
เฮ้ยตรงนี้ชุบเยอะ
ตายเพื่อนตายตายตาย มีคนอัลฟามา
เขาบอกนะ
ทีบรอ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 ทีบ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 
รักเพื่อนคนนี้ได้ป่ะ
มีดำเข้าวอด้วย
ตายตายตัวเกิดตาย
เอ้ยรักเพื่อนคนนี้ได้ป่าวะ
ตายตายตาย
อุ้มไวๆดิ
เบิร์มาเพื่อนหน่อย เบิร์มา
เอ้ยหาดูอุ้มเพื่อนไวๆหน่อยไปแก้ไม่มีใครชุบกูเลยกูนอนนานมากเพื่อนมึงรักเพื่อนกันหน่อยดิ
รักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยเด้ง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 หน่อย ไอ้ไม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 ้มายกนี้แล้ว
กลับไปเล่นกับเพื่อนนะ
นี่กูดันลงไปให้ละ รักเพื่อนกันหน่อยเด้อ
ไปไปน้องไป
พี่แฟงตายเห็นเป้าที่เพื่อนนะ
หยิบพี่แฟง
จูดี้ตายเนี่ยจูดี้ตายเนี่ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
สนามให้
เราแยกฝั่งกันอยู่นะ ดูฝั่งเพื่อนด้วย
กลับมาเล่นด้วยกันดิ
มึงเล่นง่ายๆเดี๋ยววะมีดเนี่ยลงเยอะไป
ลงมาหน่อยเล่นลงมาหน่อย
เขาบอกกันหน่อย
ไอ้เพื่อนเราโดนเยอะนะเพื่อนเราโดนเยอะนะ
ตายตาย
คนนี้ตายคนนี้
มาเล่นโซนเอ้ยหลังแข็งแข็งหน่อย หยิบเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเพื่อนรีวอลหน่อยบอกเพื่อนรีวอลหน่อยบอกเพื่อนรีวอลบอกเพื่อนรีวอล
ไม่ไหวไม่ไหว
ใครไม่ถึงมีเลย
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยนะ
ดูเพื่อนหน่อยดิดูเพื่อนด้วยดิเพื่อนล้ม
วิดอมหยิบเพื่อนมึงฟังเสียงกูดิเลยแม่กูคอมึงหยิบเพื่อน
คิวคิวมาดิ
โทษตัวดิ
ไม่คิว
ตาย บ้า
ตาย
หาเพื่อนหน่อย
ไปดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ขอบวงเพื่อนตายสองคน
ปิดไปเลย
ตายเนี่ย พี่เมย์หาเพื่อน
เปลี่ยนมีดดิเขาเหลือน้อยแล้วมึงไหวเว้ยด้ามึงไหวฟังกูมึงไหวเว้ยมึงไหวเว้ย
เฮ้ยปิดตัวชุบดีๆเพื่อนไหวแล้ว ปิดตัวชุบดีๆไหวแล้วไหวแล้ว
ตาย
คุยกันน่ะใครเล่นมีดคุยกันหน่อยใครเล่นมีดคุยกันหน่อย
เบิร์เลย
ทีมให้ทีมให้ งามจัง
คุยกันดีๆไม้ใจเย็นนะพี่มีดใจเย็นนะ
ดีดี
ไม้ค่อยๆเล่นนะปล่อยมีดเล่นเลยตอนนี้
โอเคครับ เฮ้ยเขาชุบไปไหนพุ่มเนี่ย
มีดเล่นไปคุยกันนะเทรดล้อเทรดคนหนึ่งอะสวย
สวยสวยสวย
ไหนไหนไหนเด้งศพเด้งศพ
เข้าวอลด้วยนะ
อย่ามาชุบกันตัวนี้ไม่ได้ชุบมันมองศพ
เฮ้ยนอกวงนอกวงนอกวง
ตาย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 
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
มามุมเบอร์ดี้ยังไปไหน
เข้าวงมา
มาชุบด้านบน
ปิดให้ขาดปิดให้ขาดปิดให้ขาด ยืนดักคนนึง
ไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยา
ทีคนเดียวทีคนเดียวค่อยคุยกันที
คุยกันนะตอนเนี้ยช่วยเพื่อนนะ
ไม่ก็รอตัวเกิดไอ้ข้างหลังอยู่กันมาดิลิกลิกลิก
มึงหลับไข่เนี่ย พี่วิบใจเย็นเฉยๆระวัง
อย่าลืมเข้าวออย่าลืมเข้าวอจะแคส เฉยอ่ะมัน
ตายตายตาย
สวยเจ๊โหดมาก
ตาย
สวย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  เพื่อนตายนะเดี๋ยวชุบให้
ชุบให้
ได้ไปได้ไปได้ไปมีดอะ
ตัวเดียวปะเหลือสองตัว
อยู่นอกวงไว้คุมไว้คุมไว้
เอ้ยเหลือยังเหลือคนมันยังเหลือคนอยู่ดูดีๆหมวกแดงอ่ะมันยังเหลือหมวกแดงอยู่เห็นเปล่า พี่ฟ้ากระจายเสียงหน่อยเขามีคนชุบอยู่หมวกแดง ปิดตัวชุบดีๆ ระวังวงระวังวงนะเพื่อนระวังวงนะ
มาเล่นตัวเดียวกัน
สวยสวยสวยเบิร์ดไปเบิร์ดไปเบิร์ดหน่อย
เพื่อนครบยังอ่ะเพื่อนครบยัง
มาเล่นตัวเดียวกันหยิบเพื่อนเข้ามาอย่าเพื่อนตายนอกวงหยิบเพื่อนเข้ามา
หยิบเองหยิบเองหยิบเอง
ครบยัง
เข้าวอด้วยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยมีเพื่อนตายข้างนอกนะ
ไม่ต้องตามไป
พี่กลับมา
พี่แฟงอยู่ข้างนอกนะ
เจ็บสวย
รอเอาพี่แฟงดิกูว่าตายวง
รอพี่วังรอพี่แฟง
ไม่ตายไม่ตายไม่ทันทันทันเขารอดตัวนะ
สวยพี่แฟง
ตัวยัดไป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 ให้คนหนึ่งยัดไป
พี่แฟงตาย เอาหน่อย
หยิบมาหยิบมา
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย ปิดให้ขาดปิดให้ขาด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อวานอีก ต้องปิดให้ขาดเลย
วงแรงจ้าวงแรงจ้า
ไปเลยไปเลยเนี่ยเออ
ปิดเลยปิดเลยปิดให้ขาดเลยเออ
เออแค่นั้นแหละกลับเข้ามา
ตาย
เฮ้ยเราอ่ะ
อย่าดัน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 ไม่ต้องดันไม่ต้องดันเล่นรอเล่นรับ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 
เดี๋ยวเล่นข้างหลังให้เดี๋ยวตามไปดันขึ้นไปหน้ากระดานดันขึ้นไปวิดอมหน้ากระดานดันขึ้นไป
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปดัน
กันตรงไฟกลางหน่อยตรงไฟกลางหน่อยเล่นกันเพื่อน
เพื่อนได้น้องวิดอม
เพื่อนหน่อย
ตายหนึ่ง
โทษโทษโทษ
ชุบเลยชุบเลย
ตาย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 อีกตายอีก
สวยครับ
กันเพื่อนกันเพื่อนให้อยู่
ลุกลุกลุก
ตายตายอีกตายอีก
ใครเกิดวิดอมใครเกิดไปเล่นใครดอกวิดอมใครเกิดดันขึ้นไปเล่นใครดอก
วาย
วิดอมใครเกิดดันไปเล่นใครดอก
ตายอีกไม่ตายโทษที เตะนะ
เอาเพื่อนนอน
เอาเพื่อนเข้าวงหน่อยเพื่อนเข้าวงหน่อย
กูบ้าจัดพิกกี้เพียนให้
ตาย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 
สวยสวยสวย
เดียวตัวเดียวไม่ต้อง
มีดไปเล่นตรงกล่องไหนอยได้ปะ
ตีเซไปตีเซไป
รอนะพี่ตีเซอยู่กับจุลิ
คุยกัน
โทษโทษมีดเลย
ใครมีเปลี่ยนมีเลยเร็ว
หมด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 
โคตรลั่นอ่ะ
ไม่ต้องชุบ
โคตรลั่นอ่ะพี่
ไม่ทันแล้วเสร็จไปแล้ว
กูอย่างชอบลิเบอร์ตี้เลยเมื่อกี้ โคตรชอบเลย
อย่าพี่มีเป็นเหลืองอยู่อย่าขอร้องละกับแก๊งนี้พี่ไม่เอาแล้ว
อย่างชอบเลย
ไม่กูถามหน่อยแล้วป้าตะโกนตายนี่กูจะโดนไปอีกมั้ยน่ะ
ไม่โดนไม่มีคำว่าอีไม่โดนหรอก
ไม่มีคำว่าอีนี่ตายเฉย
ลิเบอร์ตี้เขาอย่างมาเลยอะเขาบอก
13
เฮียมันบอกตรงนั้นเกินแต่ไปดูทางขวาทางขวาเรายืนเต็มเลยสัตว์
ไม่เราไม่กระจายดูมองเว้ยมึงไป
แต่เรื่องนึงอ่ะขอเรายังรักเพื่อนน้อยน้อยน้อยไปนะอยากให้เพื่อนนอนนานอ่ะเพื่อน
ชุบ8 อันหมด
ลองคิดว่าแบบลองคิดว่าแบบว่าเรารู้สึกยังไงเวลานอนนานๆอ่ะเพื่อนรู้สึกอย่างนั้นเว้ยชุบเพื่อนไวๆ
ตายเลย
กูเตรียมค่าปรับไว้แล้ว
เฉย
มลพิษทางเสียง
ได้ยิน
คองเอาอีกแล้ว
เหรอเขามีแต่มลพิษทางอากาศ
ไอ้คองเอาเสียงเลยแล้วคอง
สวยเอ้ยสองแคปทันปะวะไม่ทันอีเวนต์คอยได้ครับ
ไม่ผมตายเฉยผมพูดแค่ตายเฉยนะ
วอสองอีเวนต์คอยแล้วนะนี่สองทันด้วย
วิดดอมวิดอมวิดอมพี่ซีส่งโค้ดให้แล้วอ่ะเติมโค้ดกันด้วยนะ
จบแคปกัน
ไหน
ไปจบแคป
อย่าลืมกรอกโค้ดนะ